ศาลแขวงเหนือสั่งจำคุกนะคะ4เจ้าหน้าที่บริษัทรับเหมาชาวจีนซึ่งฝ่าฝืนคำสั่งแอบขนย้ายเอกสารก่อสร้างตึกสตง.คนละ2เดือนนะคะปรับเป็นเงิน 6,000 บาทแล้วก็รอลงอาญา1ปีค่ะคงจะจำกันได้ถ้าใครที่ติดตามข่าวนี้คงจะเห็นภาพข่าวนะคะเจ้าหน้าที่ของบริษัทไชน่า เรลเวย์เนี่ยนะคะที่ไปขนเอกสารเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าวันนี้ล่าสุดเนี่ยทางศาลแขวงพระนครมีการอ่านคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวงหนึ่งเขายื่นฟ้องนายเจียงเซียงหมิงนายเหวินโบหนานนายเซียวเหวยลิว นายเย่จินเป็นจำเลยที่ 1-4 ในความผิดตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็คือฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานเนี่ยนะคะสืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งปรากฏมีภาพของชายชาวจีน 4 คนเนี่ยเข้าไปลักลอบขนเอกสารซึ่งเป็นแฟ้ม 32 รายการออกจากด้านหลังของอาคารที่พังถล่มลงมาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ถูกจับกุมได้ซึ่งจากการตรวจสอบเอกสารทั้งหมด 32 รายการเนี่ยนะคะพบว่าเป็นเอกสารหลายชนิดเช่นเอกสารผู้รับเหมาก่อสร้างสำเนา RFI เอกสารที่เกี่ยวข้องกับคำชี้แจงหนังสือแจ้งให้ตรวจงานนะคะตรวจสอบทั่วไปเอกสารขอความคิดเห็นและทำการชี้แจงเอกสารผู้รับเหมาเอกสารผู้รับเหมาเช่าช่วงและเอกสารเกี่ยวกับผู้รับเหมา 3-4 รายการเอกสารงานวิศวกรรมระบบไฟฟ้าและขนส่งซึ่ง พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็ตรวจยึดไว้ตรวจสอบนะคะซึ่งจากเอกสารเนี่ยที่มีการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันบอกว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวทำงานอยู่ในบริษัทซึ่งเป็นกิจการร่วมค้าบริษัทอิตาเลียนไทยแล้วก็ชาวจีนทั้ง4คนได้มีการส่งพนักงานอัยการในการยื่นฟ้องโดยจำเลยทั้ง4เนี่ยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะศาลพิจารณาคำฟ้องประกอบคำรับสารภาพแล้วพิพากษาว่าจำเลยทั้ง4นั้นมีความผิดตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็คือจำคุกคนละ2เดือนแล้วก็ปรับคนละ 6,000 จำเลยทั้ง4ให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษก็คือลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกคนละ1เดือนนะคะแล้วก็ปรับคนละ 3,000 บาทซึ่งไม่ปรากฏว่าจำเลยทั้ง4คนนั้นได้รับโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกก็เลยให้รอการลงโทษไว้ก็คือมีกำหนด1ปีค่ะ